โกโจตายแล้ว แต่ก็ยังวนกลับมาที่เดิมอะไรวะเนี่ยเอาให้รอดให้ได้อะไม่ยอมสักทีนะนั่นแหละซึ่งผมจะมาไขความรอดโกโจ ที่ไม่ถูกอธิบายชัดเจนให้ได้ที่นี่ มีแค่เทคนิคโชโกะเทคนิคย้อนกลับ หลังจากโกโจจากเราไปโดนตัดทั้งโลก 4 เดือนที่ผ่านมาก็นอนที่พื้นตามสภาพ และก็ทฤษฎีต่างๆเยอะแยะ ก็เคยทำไปเยอะอยู่มั้งสุดท้ายทิ้งรอยยิ้มแต่ไม่เห็นหลับตาจากนะ มันก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อพร้อมตัดก็ไม่โดนส่วนหัวที่เคยพูดไว้ หัวไม่แยกยังอยู่ดี และย้อนกลับไปคำที่โกโจเคยพูด ถ้าไม่ตัดที่คอผลของเทคนิคย้อนกลับก็สามารถทำงานได้ทำให้โกโจกลับมาอีกครั้ง โดยตัวเองได้ แต่ทีนี้ศพที่หลังจากโดนตัดไปต่อมาสุกุระบอกเอาไว้ที่ศพโกโจหายไปก็เพราะเทคนิคของอุยอุยเคลื่อนย้ายไปกพาให้คุรุมะโดนสดๆร้อนๆไปหาโชโกด่วน ถ้าจำกันได้เคยมีเคสหนึ่งที่คล้ายๆกันให้เดา ไม่ทันแล้วแหละใช่ที่ผมหมายถึงคือยูตะถูกต้องสังหารยูจิไปเพื่อตบตาเบื้องบนก่อนที่จะใช้เทคนิคย้อนกลับใช้กับคนอื่นได้ และน้อยคนที่จะทำได้รักษาคนอื่น และโชโกะเชี่ยวชาญเทคนิคย้อนกลับเพียงอย่างเดียวและสอนใครไม่ได้เพื่อจะเอาส่วนโกโจมาประกบกันหิวขึ้นมา ก็ได้